อ๋อ นะ วันนี้ก็จะได้ถ่ายรูปคางคกนะ แต่คางคกตัวนี้มันไม่ได้ขึ้นวอนะ เป็นคางคกที่แปลกๆ อยู่เนาะ ขอให้รับชมรับดูด้วยความเพลิดเพลิน ด้วยความสนุกนะ อย่าคิดอะไรมาก วันนี้ก็ได้มาช่วยงานพระอาจารย์ที่วัดโนนสูง ก็เห็นคางคก มันมานั่งอยู่ตรงนี้ มานอนอยู่ตรงนี้ เป็นคางคกที่แปลกนะโยมเนาะ สอบถามอาจารย์ อาจารย์บอกว่า มันอยู่อย่างนี้ 2 เดือนแล้ว มันไม่ไปไหน อยู่ 2 เดือนแล้วนะโยม นี่มันอยู่อย่างนี้ของมันเนี่ย แล้วกลางคืนเนี่ยไม่รู้มันลงไปหากินหรือเปล่าไม่รู้นะ มันก็อยู่สูงอยู่นะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ระยะที่มันอยู่เนาะ ก็มีไม้เนาะ นะ เสาอยู่นี่ กบมันก็ขึ้นมา ขึ้นมา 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 เห็นไหม มาอยู่ตรงนี้ก็สูงอยู่เห็นไหมล่ะ แล้วฝั่งนี้ก็เป็น เห็นไหม มันอยู่ที่กองไม้น่ะ กองไม้เศษไม้น่ะ กองไม้เก่าๆ ไม่รู้มีงูหรือเปล่าไม่รู้ตรงนี้นะ กองไม้นะ มันก็อยู่ของมันอย่างนี้ ตรงนู้นก็นะ แปลกนะ แปลก แปลก แปลกนะ คนโบราณบอกว่า กบมันจำศีล บอก แต่ทีนี้อันนี้มันไม่ใช่กบ นี่เป็นคางคก คางคกมันก็จำศีลหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ดูตามัน ดูตามัน ตามัน ตามันดู โอ้โห มาดูตามัน มันก็กลัวเราจับมันอยู่นะโยมเนาะ อยู่อย่างนี้ มันก็คงจะระวังตัวมันเลยนะ โอ้ ดูแล้วก็พิจารณาโยมนะ พิจารณาไปทางธรรมเด้อ มันเกิดมาเป็นคางคก มันก็อยู่ของมันเนาะ มันก็อยู่ของมัน ถึงผิวหนังมันจะเป็นอย่างนี้ แต่มันก็จำศีลนะโยม มันถือศีลเนี่ย คนโบราณเขาบอกว่ามันจำศีล มันถือศีลนะ ภาวนาเนาะ คือมันไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่ไปฆ่าสัตว์ เนาะ แปลกเนาะ มันก็จะสูงอยู่นะ นู่น นู่น ถ้าจะไปจับ ดูท้องมันเป็นไง FC ว่าไง จับดูท้องมันไหม เผื่อมีอะไรดีๆ อยู่ท้องมัน ใครอยากให้จะมาจับก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดคอมเมนต์มาเด้อ มันไปไหน มันอยู่ที่นี่ 2 เดือนแล้ว เห็นไหม มันอยู่ 2 เดือนแล้ว ตามัน กบมันจำศีล คนก็อย่าลืมล่ะ เข้าพรรษาหรือวันศีลวันพระ ก็ไปถือศีลจำศีล ถืออุโบสถศีลนะ อย่างที่คลิปที่ได้ลงผ่านๆ มานะ เพื่อสะสมบุญนะ ใครมีความคิดอะไรก็คอมเมนต์มาเด้อ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะ ใครไม่เห็นคางคก พญาคางคกนะ ตัวมันสีดำปึ๊ด เพราะมันไม่ออกไปข้างนอก แปลกเนาะ บางคนเห็นแล้วก็คงจะเห็นผิวมันนี่ก็ โอ้โห น่ากลัว ไม่กล้าจับนะ แต่มันไม่มีพิษหรอกโยมเอ้ยนะ แต่เราก็อย่าไปเบียดเบียนมัน มันก็อยู่ของมัน ไอ้ที่แปลกก็คือ มันไม่ไปไหน มันไม่ไปลงหากอกหากิน แล้วมันอยู่ตรงที่อากาศถ่ายเทด้วยนะ อยู่ที่สบายสัปปายะดีนะ หมาก็มี แต่หมาก็คงจะไม่กวนมันละมั้ง แมวก็มีที่นี่ แต่มันก็อยู่ของมันอย่างนี้ แต่แปลกเนาะ แปลก แปลก เห็นไหม มันภาวนาโยม ดูปาก ดูปาก ดูปากคางคก มันภาวนา